สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าเมืองสยองคนเขมือบ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในเมืองควิเบก เดิมที่นี่เคยมีผู้คนมากมายอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับพวกเขา เมื่อจู่ๆไวรัสไม่ทราบชนิดดันเกิดแพร่ระบาดไปอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ซึ่งผู้คนที่ได้รับเชื้อนั้นจะกลายร่างเป็นผู้หิวกระหายเลือดมนุษย์ด้วยกัน ไร้ซึ่งสติยับยั้งชั่งใจ ราวกับว่าเป็นสัตว์ป่าดุร้ายตัวหนึ่ง หรือที่เรียกอีกอย่างว่าซอมบี้ มิหนำซ้ำการแพร่เชื้อนั้นก็ง่าย ยิ่งกว่าการปอกกล้วยเข้าปากเสียอีก เพียงแค่โดนพวกมันกัดแม้แต่แผลเล็กๆ ก็สามารถรับเชื้อและเป็นซอมบี้เช่นเดียวกับพวกมันได้เลย จากนั้นหนังก็ค่อยๆทยอยเผยให้เห็นที่มาของตัวละครผู้รอดชีวิต เริ่มจากทาเนีย หญิงสาววัยกลางๆ ที่ต้องเอาตัวรอดจากพวกซอมบี้เพียงคนเดียว โดยรถหนึ่งคัน และมีดพร้าเล่มยาวคู่ใจ เธอออกเดินทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำมันรถเริ่มน้อยลงทุกที ระหว่างนั้นเอง เธอบังเอิญขับผ่านมาเจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีถังน้ำมันขนาดเล็กตั้งอยู่หน้าบ้าน นั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจเหยียบเบรกทันที เพื่อลงไปเช็คดูว่าในถังมีน้ำมันหลงเหลืออยู่หรือไม่ ก่อนที่หญิงชราสองคนจะออกมาต้อนรับแขกพร้อมกับปืนคนละกระบอกในฐานะเจ้าของบ้าน พวกเธอบังคับให้ทาเนียถอดเสื้อผ้าออกให้หมด เพื่อตรวจสอบให้ทั่วร่างกายว่าทาเนียนั้นไม่ได้โดนกัดมา และหลังจากที่พวกเธอตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่าปลอดภัย จึงเอ่ยปากชวนให้ทาเนียเข้ามาพักอาศัยที่นี่ เพื่อหลบซ่อนซอมบี้ด้วยกัน ตัดภาพมาที่โบนิน หนุ่มแว่นที่กำลังเดินทาง มุ่งหน้ามายังแคมป์ล่าสัตว์ประจำแก๊ง แต่เมื่อมาถึงก็ต้องผิดหวัง เนื่องจากว่าเขานั้นไม่พบใครแม้แต่คนเดียว มีเพียงชายคนรู้จักเท่านั้นที่มาอาศัยกบดานอยู่ที่นี่ พร้อมกับผู้หญิงอีกหนึ่งคน ที่ถูกผู้ชายมัดติดไว้กับเตียง โดยเขาให้เหตุผลกับโบนินว่า เธอคนนี้มีรอยแผลที่มือ แต่อ้างว่าถูกหมากัด ซึ่งเขาก็ไม่กล้าที่จะเชื่อ จึงต้องมัดเธอไว้เพื่อความปลอดภัย โบนินที่ได้ยินดังนั้น ก็รีบตรงเข้าไปสอบถามหญิงสาวเพิ่มเติม จนในที่สุดก็ได้ความว่า เธอนั้นชื่อเซรีน และยังดูมีสติดี ก่อนที่เขาจะเดินกลับออกมาข้างนอก ทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องของชายรู้จักก็ดังออกมาจากป่าไกลๆทำให้โบนินทราบได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของพวกซอมบี้แน่นอน เขาจึงรีบวิ่งกลับไป เพื่อไปช่วยเซรีนออกมา พร้อมกับที่พาเธอหนีขึ้นรถไปด้วยกันท่ามกลางฝูงซอมบี้ที่กำลังบุกเข้ามา จากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางต่อเรื่อยๆ กระทั่งมาหยุดที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง เพื่อจะเข้าไปค้นหาอาหารมาตุนไว้เป็นเสบียง โดยไม่ลืมที่จะมองหาอาวุธมาไว้ใช้ป้องกันตัวเพิ่ม ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังแยกย้ายค้นหาอยู่ จู่ๆเซลินก็ได้ยินเสียงบางอย่างออกมาจากห้องห้องหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจค่อยๆเปิดประตูเข้าไปดู พร้อมกับขวานที่อยู่ในมือ ก่อนที่จะได้พบว่าต้นกำเนิดของเสียงมือครูเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่กำลังอยู่ในอาการหวาดกลัวเท่านั้น เธอจึงเดินเข้าไปปลอบใจ พร้อมกับพาตัวออกมาเช็ดทำความสะอาดร่างกาย และเมื่อสอบถามก็ได้คำตอบจากหนูน้อยว่า เธอชื่อโซอี เมื่อจบการสนทนาทั้งสามก็ออกเดินทางต่อทันที โบนินพาทุกคนมาพักที่บ้านหลังน้อยๆของตนเอง เพื่อตั้งหลักก่อนว่าจะเอายังไงต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะได้ลงจากรถ จู่ๆเสียงวิทยุสื่อสารของเขาก็ดังขึ้น เสียงนั้นเป็นเสียงของหญิงคนหนึ่ง ที่คาดว่าน่าจะเป็นแม่กำลังพยายามติดต่อกับโบนิน แต่ทว่าเขากลับไม่ตอบไปซะงั้น และเลือกที่จะเดินหนีไปเฉยๆ นั่นจึงสร้างความงุนงงให้กับสองสาวเป็นอย่างมาก ก่อนที่ภาพจะเผยให้เห็นว่าผู้ที่พยายามติดต่อมานั้น คือเทเรส หญิงชราคนก่อนหน้านี้เองเช้าวันต่อมา ในขณะที่เซลีนกำลังทำภารกิจส่วนตัวอยู่ในป่า จู่ๆก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งหลงเข้ามาวนเวียนอยู่ณบริเวณไกลๆ เธอเห็นเข้าพอดี จึงรีบหมอบลงพร้อมกับคลานต่ำ หวังจะหนีออกไปจากตรงนี้ แต่มันก็ไม่เป็นผล เนื่องจากว่าซอมบี้พวกนี้มันมีหูไวกว่าตา ทำให้มันตามมาถึงตัวเธอภายในไม่กี่วินาที แต่นั่นก็โชคดีที่โบนินออกมาช่วยได้ทัน ก่อนที่ทั้งสามจะเตรียมตัวออกเดินทางต่อ ซึ่งโบนินก็ตัดสินใจพาทุกคนมากลบดานอยู่ที่บ้านแม่ เพราะคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด และสถานที่แห่งนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการรวมตัวผู้รอดชีวิตทั้ง 6 คน ทั้งหมดร่วมประชุมกันถึงแนวทางการเอาชีวิตรอดขั้นต่อไป ด้วยอาหารที่เหลือเพียงนิดเดียว ท่ามกลางฝูงซอมบี้ที่มีจำนวนมาก และเริ่มทวีความหิวโหยมากขึ้นในทุกนาที ซึ่งความเห็นแรกก็คือ ควรจะช่วยกันตอกปิดหน้าต่าง และประตูให้แน่นหนากว่าเดิม กินให้น้อยลง ยกเว้นโซอี้คนเดียวที่กินได้เต็มที่ เพราะเธออยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะอยู่รอดได้อีกหลายอาทิตย์ แต่ทว่าแผนนี้มันก็ยังไม่ปลอดภัยพอ เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่ขาดอาหาร แต่บ้านหลังนี้ก็ตั้งอยู่บนถนนที่เป็นทางผ่านของพวกมัน และมันก็ต้องรู้แน่นอนว่าทุกคนหลบอยู่ที่นี่ จึงเท่ากับว่าตอนนี้โอกาสรอดมีเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ทำให้ต้องมีความเห็นที่สองนั่นก็คือการเปลี่ยนแหล่งกบดาน โดยจะเดินทางลัดฟาร์มออกไปยังถนนสาย 8 เพื่อลัดผ่านเข้ายังพื้นที่ใหม่ ที่คาดว่าน่าจะเป็นที่ปลอดภัยกว่านี้ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย ดังนั้นคนทั้งหมดจึงแยกย้ายกันเก็บสัมภาระที่จำเป็น และพักผ่อนเพื่อเตรียมออกเดินทาง วันต่อมาณเช้ามืดอีกวันก่อนจะถึงเวลาออกเดินทางจู่ๆพอลินที่เป็นเวรเฝ้าอยู่หน้าประตูก็เข้ามาแจ้งให้ทราบว่าเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างออกมาจากป่าโบนินจึงรีบตรงเข้าไปตรวจสอบทำให้ทราบว่านั่นเป็นเสียงของพวกซอมบี้ที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาทางนี้ นั่นจึงเป็นสาเหตุให้พวกเขาต้องออกเดินทางเร็วกว่าที่วางแผนไว้ และนั่นมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเนื่องจากว่าตอนนี้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความมืดมิดมีหนำซ้ำยังจะต้องซ่อนตัวให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเช่นนี้เองจึงทำให้เซรีนถูกซอมบี้ตัวหนึ่งเข้ามาประชิดตัวโซอี้ที่เห็นดังนั้นก็พยายามที่จะช่วยด้วยการใช้ของแหลมใกล้ตัวแทงไปที่คอของมันตามด้วยเซรีนที่ลุกขึ้นมาแทงหัวของมันซ้ำจนตาย เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงทุกคนก็ค่อยๆเดินเข้ามารวมกลุ่มอีกครั้งก่อนที่จะออกเดินทางต่อ โดยในระหว่างทางพวกเขาก็ได้พบกับตาแก่และเด็กหนุ่มผู้รอดชีวิตอีกคนที่อยู่นอกเหนือจากกลุ่มแต่ก็ไม่ได้มีใครทักทายกันต่างคนต่างเดินทางตามแผนที่วางไว้ จนกระทั่งมาถึงจุดที่เสี่ยงที่สุดนั่นก็คือทุ่งหญ้าข้างถนนสาย8เนื่องจากว่าสถานที่นี้เป็นจุดศูนย์กลางของพวกซอมบี้เห็นได้ชัดจากการที่พวกมันเอาของรักที่ตนเองจำได้มากองรวมกันจนสูงเป็นภูเขาแต่ด้วยความไม่มีเส้นทางอื่นแล้วทุกคนจึงต้องกัดฟันฝ่าทางนี้ไปยังหน้าหวาดเสียวและเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งเมื่อทุกคนผ่านมาแล้วครึ่งทางทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีแต่ทว่าซอมบี้ตัวหนึ่งดันเอะใจหันมาดูทุกคนจึงรีบหมอบลงด้วยความเร็วมีเพียงโซอี้คนเดียวเท่านั้นที่หลบไม่ทันอย่างดีที่เธอเป็นเด็กฉลาดเธอจึงตัดสินใจยืนอยู่นิ่งๆเสมือนว่าตนเองเป็นซอมบี้ตัวหนึ่งจึงรอดไปได้เป็นครั้งแรกแต่มันก็ยังคงเอะใจอยู่แล้วหันมาดูรอบสองโชคดีที่ตาแก่ผู้รอดชีวิตอีกกลุ่มเขามาช่วยบังพร้อมกับตีเนียนเป็นซอมบี้ได้ทันจนมันเชื่อใจอย่างสนิทจึงทำให้เธอและทุกคนรอดไปถึงอีกฝั่งของทุ่งหญ้าได้สำเร็จ ซึ่งแน่นอนที่ทุกคนจะยอมรับตาแก่และเด็กหนุ่มเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มเช่นเดียวกันโดยที่ไม่มีใครเอะใจแผลที่ขาของตาแก่เลยสักคน ทั้งหมดเดินทางมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอบ้านหลังหนึ่งภายในนั้นมีจดหมายจากผู้รอดชีวิตที่เข้ามาหลบซ่อนก่อนหน้านี้ โดยในจดหมายเขียนว่าหากพวกคุณคิดจะหนีเข้าไปในเมืองฉันขอเตือนว่าให้ล้มเลิกความคิดซะเพราะที่นั่นมีซอมบี้มากกว่าที่คุณคิด ฉันและเพื่อนจึงหนีออกมาแต่เพื่อนของฉันก็โดนพวกมันเล่นงานจนหมดเหลือเพียงฉันคนเดียวที่รอดขอเพียงพวกคุณอย่าหมดหวังเพราะฉันเองก็มักที่จะไปถนน113อยู่ประจำเพื่อหาผู้รอดชีวิตแม้ว่าจะไม่เคยพบเลยก็ตามหลังจากอ่านจบทุกคนก็แยกกันไปตรวจสอบบริเวณรอบบ้านแต่ใครจะรู้ว่าการแยกกันครั้งนี้จะก่อให้เกิดความสูญเสีย เริ่มจากเด็กหนุ่มเป็นคนแรก เขาถูกตาแก่ที่เพิ่งจะกลายร่างเป็นซอมบี้กัดเข้าที่คออย่างจัง ตามด้วยพอลีนที่พลาดท่าโดนซอมบี้สาวที่ไม่ทราบที่มา กัดเข้าไปที่ใบหน้าจนเวอะ ทำให้เทเลสจำใจต้องยิงเพื่อนรักอย่างพอลีนทิ้ง ก่อนที่ทุกคนจะออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย จนกระทั่งมาถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แห่งหนึ่ง ทาเนียที่เห็นว่ามีซอมบี้นั่งอยู่เบื้องหน้าตัวหนึ่ง จึงวิ่งเข้าไปฟันมันอย่างไม่รอช้า โดยที่ไม่คิดเลยว่ามันจะไม่จบแค่นี้ เพราะซอมบี้ฝูงใหญ่มันได้ยินเสียงเขาจึงพากันบุกเข้ามา ชนิดที่ว่าแทบจะไม่มีทางให้หลบหนีทาเนียจึงตัดสินใจสู้หลังชนฝา ต่างจากเทเลสที่ยืนเฉยๆยอมให้พวกมันรุมกัดกินอย่างน่าเวทนา ส่วนทางด้านของโบนินก็ยอมเสียสละตนเอง หลอกล่อให้ซอมบี้ตามตนมา เพื่อให้เซลินกับโซอีไปซ่อนในที่ปลอดภัย ส่วนเซลีนที่พาโซอี้มาหลบแล้ว ก็สั่งให้โซอี้อยู่นิ่งๆและเงียบที่สุด ก่อนที่จะวิ่งออกไป ซึ่งคาดว่าน่าจะไปช่วยโบนิน แต่ทว่าเธอออกไปได้เพียงไม่นาน ซอมบี้ตัวหนึ่งก็เข้ามาเจอโซอี้จนได้ทำให้เซลีนต้องวนกลับมาช่วยโซอี้โดยการสร้างเสียงเพื่อหลอกล่อให้มันตามออกไป จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพัก เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง โซอี้ก็ออกจากที่ซ่อนแล้วเดินตามหาทุกคน และได้พบกับโบนินที่อยู่ในสภาพรอแร่จากการที่โดนซอมบี้กัด เขาบอกกับโซอีว่าให้ไปตามหาทาเนียให้เจอ เผื่อที่ว่าโซอีจะได้ไม่ต้องอยู่ลำพัง แต่โซอีก็รู้ดีว่าทุกคนตายหมดแล้ว จึงตัดสินใจออกเดินทาง หาผู้รอดชีวิตต่อด้วยตนเอง โดยไม่ลืมที่จะคว้าปืน และเครื่องดนตรีชิ้นโปรดของเซลีน ติดไม้ติดมือไปด้วย ซึ่งใครจะคิดว่าสุดท้ายแล้ว ผู้รอดชีวิตจริงๆ กลับไม่ใช่พวกผู้ใหญ่ แต่กลายเป็นโซอี เด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ต้องเดินทางรับชะตากรรมต่อเพียงคนเดียวอย่างกล้าหาญและแล้วเธอก็มาถึงจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือถนน 113 ตามคำบอกเล่าในจดหมายจากอดีตผู้รอดชีวิต ที่กล่าวไว้ว่า เธอมักจะมาที่นี่ประจำเพื่อรอพบกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ซึ่งเมื่อเธอมานั่งอยู่ที่นี่เพียงไม่นาน รถคันหนึ่งก็บังเอิญขับมาพอดี พร้อมกับจอดช่วยเหลือเธอ ก่อนที่หนังจะตัดจบลง และถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ